สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนด้วยครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร อันท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง
ขาย นะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลยครับเด้อเพิ่นสิขายควายเพราะค่าอันผู้เพิ่นเลี้ยงควายเกษตรกร เพิ่นประกาศขายควาย
ว่าหลายนี่ละ มาโลดดอก
เพิ่นว่าเพิ่นมีควายอยู่สี่ห้าตัวเพิ่นสิขายยกคอก
ก็กล้วยเก็บตัวขายสาม
เออ ควายเจ็ดตัวขายสามตัวว่าซั่นเพิ่นว่าบ่แม่นยกคอกเด้อพี่น้องเด้อเว้าผิดเว้าใหม่ <laughs> เพิ่นสิขายสามตัวแล้วรอเบิ่งก่อนเพิ่นไปเอาอยู่ เพิ่นกำลังไปเอามาให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อค่อยติดตามชมนะครับเด้อพ่อค้าก็ค่อยเบิ่ง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งคักๆเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเพิ่นไปเอาอยู่เจ้าของเพิ่นลงไปเอาอยู่พี่น้องเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสิขายงูขายควายว่าซั่น เพิ่นมาเบิ่งไกลๆถ้าเพิ่นเอาขึ้นไปบ่ขึ้นไปจักเที่ย ตามลงมาเบิ่ง ตัวงามเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อควายแม่ตัวบักงามๆแม่ แม่บักใหญ่ ใช้ไอ้ซุ่มสิขายนี่ซุ่มใด
เอ้ แม่กับลูกนี่นายพ่อมันมันไม่ในร่างนี่
โคมนี่
ลูกวัดตัวนึงรัน
โอ้นี่บ่โคมนี่บ่
ตัวนี้ละสองตัวนี่แม่ลูกยาวมาก
โอ้แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นสิขายนี่
พูดพูดพูด
หลายปานใดแม่นี่โคมนี่
นะ
หลายปานใดนี่
เพราะว่าสิบหนึ่ง
โคมนี่นั่น
เออ
โคมนี่สิบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแสนหนึ่งนี่เนาะแม่นบ่
เออ แต่ก็คือกับที่รถไถอยู่
สิบหนึ่ง สิบหนึ่งนี่คือแสนหนึ่งเด้อครับเด้อนี่โคมเพิ่นห้องแสนหนึ่ง
ห้องแท้
ห้องแสน แต่ว่าต่อรองได้บ่นี่ เพิ่นว่าต่อรองได้จักหน่อยอยู่เพิ่นว่า
แม่ไหนไหน แม่โคตรมันอันนี้
แม่ใหญ่มันบ่ขายบ่แม่ใหญ่นั่น
แม่แสนยับ เออเฮ้ย
แม่ใหญ่เพิ่นบ่ขายเด้อพี่น้องเด้อ ป้าพี่น้องโคมละแสน มันหันงามเด้อพี่น้องมันใหญ่มันอ้วนเนื้อมันนี่สุดยอดเลย โคมละแสนเด้อพี่น้องเด้อนี่โคมนี่เบิ่งดีๆเด้อนี่ผู้ใดต้องการมาเอาเด้อผู้ใดอยากได้
จับผมไม่อยากเอา สองตัวนะไม่อยากเอาเนี่ย
อันว่าอันควายสาวนี่ก็ขายบ่แม่สาวนี่
เพราะว่าจะลูก
โอ้ให้ลูกชาย
ลูกเขยกับลูกสาว
โอ้ลูกเขยขายขายโคมเดียวนั่น
ขายสามตัวละ นี่ตัวนึงนี่
โอ้ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ห้องนี่
เอาร่วมกันมาเออ
โอ้ร่วมกันสามตัวแสนหนึ่งโอ้ยเว้าผิดอ่ะพี่น้องเอ้ยว่าโคมละแสนบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเว้าไม่เด้อ
เออ
สามตัวแสนหนึ่งเพิ่นว่า ผมเว้าผิดเข้าใจผิดบ่แม่นว่าโคมละแสน ขอโทษหลายๆพี่น้อง คือไปเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อตามเบิ่งเทิงๆพุ่น มันก็ค่ำแน่แล้วมันก็
ขายตัวนั้นกับตัวนี้แม่น
เออแม่ลูกนั่นกับแม่สาวนี้แสนหนึ่งสามตัวแสนหนึ่ง
แล้วรักเข้าไว้ได้เลย
โอ้ยจักเป็นเจ้าเนาะเขาเลยบ่ได้แม่น
ก็คือรักมากผมต้องครอบ
อืมมันบ่แม่นว่าโคมละแสนพี่น้องเว้าผิดเด้อพี่น้องเด้อ
จังหวัดนั่นล่ะเจ้าถือ อยู่ข้างไหนบ่แม่นใส่ที่
นี่แม่สาวนี่แม่สาวนี่กับอัน
บ่แม่น
กับโคมที่ย่างก่อนนั่น เพิ่นต้องการขายควายเด้อพี่น้องเด้อ ควายสามตัว แม่ลูกแล้วก็มีเอื้อยมันตัวหนึ่ง
ที่ห้องออกมาไงที่ห้อง
ในท้องก็มีอยู่อีกอยู่มันบ่ ห่วยมันซ้ำสี่ตัวพุ่นนี่
ไม่ทำชีวิตหัวบ่ได้
โอ้มันว่ามันซ้ำหนึ่งได้สี่ตัวได้พี่น้อง แสนหนึ่งสี่ตัว ออกมาแล้วแม่แม่ลูกแล้วก็เอื้อยมันตัวหนึ่งแล้วก็ในท้องอีก นี่นี่ตัวหนึ่งนี่นี่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกแม่ลูกอีก เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งเครื่องใกล้ๆเจ้าอยู่บ้านหยัง
ปัจจุบันอาจารย์กระมูสิบเอ็ด
ตำบล
ตำบลมะโคนอำเภอมะโคนจังหวัดสกลนคร
โอ้หันผู้ใดสนใจนะมาหาเราซื้อว่าหยังบ้านนี่
เออพุทธนี่ทาง คือว่าพญายศรี
พ่อใหญ่ศรี
เออ
บ้านดอนตาลเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ทางเขาเนี่ยละเลี้ยวง่ายๆทางคน
เออ บ้านดอนตาล ตำบลบางโคนอำเภอบางโคนเพิ่นต้องการขายควายอยู่สามตัวแสนหนึ่ง
เออ
หันพี่น้องอยากได้ก็มาหาพ่อใหญ่ศรี มีมีเบอร์โทรบ่เบอร์โทรศัพท์
มีแต่กับลูก
โอ้มีอยู่กับลูกเนาะแต่ว่าหันบ่
แล้วจะเฮ็ดบ่เปลี่ยนกล้อง
บ่เฮ็ดบ่เป็น
ปานข่อย
มาถามหาเด้อพี่น้องเด้อบ้านดอนตาลโนนสูงเด้อบ้านดอนตาล เพิ่นสิขายควายมีตัวงาม แสนหนึ่งสามตัวผู้ใดสนใจมาหาพ่อใหญ่ศรี
ที่ตัวพร้อมไม่ลูกพร้อม
กระซ้ำซีนะเนาะมันอยู่ท้องตัวหนึงเนาะ
เออมันใกล้จะออกแล้วท้องมันรันแล้ว
ซ้ำซ้ำซ้ำใกล้สิออกแล้ว
ท้องมันรันแล้ว
ฝ้ามาเด้อพี่น้องเด้อหันผู้ใดมาซ่าบ่ได้เด้ต้องด่วนจังสิได้
เออแต่มีกล้วยผู้อื่นมีดอกบ้านเขาก็มีอยู่กล้วย
เด้อพี่น้องเด้อควายตัวงาม
มาหลายซึ่ง
ถือว่างามเด้อควายน่ะเหลี่ยมยุบๆอยู่ พุ่นน่ะกินยาดีว่าซั่น
เบิ่งเอาเขาก็บ่ได้ว่าเฮาย่องกล้วยเจ้าของดอกมันยังไงดอกกล้วย
งามข่อยเบิ่งก็งามอยู่
บ่แม่นยังไง
บ่มันใหญ่ก็งามมันกินยาดี
เออว่ามันยังไงยังสูงก็ แต่สีสันมันก็ดีเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยหั่นล่ะ
หูพร้อม เออ
สีเหล้าล่ะก็เจ้าว่า สีดอกเหล้า
สีดอกเหล้าบ่แนวนี่
อาหารแห้งสีขาวจุนพูน
จัง
โอ้
จังว่ามัน
ลำก็บักใหญ่เนาะลำมันแม่
จังว่ามันอันอยากเตี้ยลง
โอ้ยตุ้ยใหญ่
เออ
แม่บ่สุดโตบ่นี่
เออแม่เบิด
โอ้ยได้การ ควายตัวงาม เลี้ยงมาจักปีแล้วพ่อใหญ่เจ้าเลี้ยงควายนี่
ว้ายเลี้ยงไปจนแต่กูเกิดพุ่นแล้วเนาะ
โอ้ย
แต่มาอยู่ดอนบง
พูดน่ะ
ก็เลี้ยงแต่อยู่พี่
ห้าสิบปีได้บ่
โอ้ย เขาว่ากว่าห้าสิบเลยเด้
กว่าห้าสิบ
เจ้า
เขาก็เจ็ดสิบสองแล้วเนาะ
ป้า
เจ็ดสิบสองเหรอเจ้าน่ะ
เออ
ขายซื้อให้ซื้อหน้าอะไรแม่นบ่
โอ้ยมันขายขันมันย่างมันก็เป็นร้อยสองร้อยโจแล้วก็จงไว้เนาะ
ป้า ฮอดล้านไป
จักแล้วเขาก็ไปได้ไล่เบิ่ง
อันมันร่วม
ว่าอะไรจักอย่างเนาะ
เนาะโอ้ยเจ้านี่ยาว
ขายสุปีสุปีเนาะ
บ่
อืม
ปีละแสนบ่บ่ต่ำ
ปี บ่บ่ฮอดดอกปีละหกเจ็ดหมื่นขายตัวเดียวเท่าละตัวเท่าละตัวขายจะบักเถิก
โอ้ โอ้ ขายเถิกออกไป
เออแต่ว่าเนี่ยเออเดี๋ยวเขาก็เลี้ยงบักเถิกไว้นี่มันก็สิเป็นราคาบักเถิก
ปีละหกเจ็ดหมื่น อืม มาปีนี้ก็สิเป็นแสนเนาะสิได้อยู่แสนปีนี้
ใช่บักเถิกบักน้อยนะแม่นบ่
เออนี่แหละบักเถิกนั่นน่ะ
อืม
น่ะ
โอ้ขายเลี้ยงควายนี่กับพ่อใหญ่ทึ่งนี่สูสีกันเนาะ
โอ้กล้วยเรางามอยู่เด้กล้วยเป็นยังไง
เออพอพ่อใหญ่ทึ่งเราว่าได้เป็นล้านเรานับเบิ่งน่ะ
เงา เออแมน
รวมแล้วได้ล้านหนึงแล้วว่า
กล้วยเรางามเออกล้วยละเงาอาจเงาได้กล้วยเรา
อันนั้นล่ะ โอ้พี่ลึก เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันมันของอันนั้นเด้
ไว้ ปากปากกึกเนาะ
เนาะ
พวกทำมาก่อสร้างวัด
อย่ามาแข่งเด้มัน
เดือนละท่านเดือนละนี่เพิ่นไล่
เออ
เพิ่นจะให้เพิ่นทำเมื่อใดก็กินเมื่อนั้นทำเมื่อใดก็กินเมื่อนั้น
เบิด
บ่เท่าอันนี้ได้กินเท่เดียว
อันได้เป็นก้อนได้เป็นปี
ฮะ
ตัวนาเจ้านั่นเด้ส้นนาเจ้าน่ะเพิ่นจะขายนั่นแหละนี่นี่อีแม่นี่แหละนี่
นี่แหละเจ้านาเจ้านี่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 เบิ่งคักๆเออนี่ละนั่น เออนั่นละน้องมันอีกนั่น
อ่าน้องมันก็ฟากันไปนั่น
แล้วได้ติดกันไปนั่นน่ะ
นั่นก็แม่ดำๆนั่นมันบ่นั่นนั่นก็แม่นั่นนั่นอันนี้
เออแม่ดำๆนั่น มันก็ท่านท่านใหญ่ทอแม่มันเนาะอีกปีสองปีก็ใหญ่ทอแม่โลดน่ะ
ไม่
ว่าใหญ่ทุกปีแล้วกล้วยน่ะ
หุ่นบ่มันให้จับให้บ่
อ๋อมันก็ธรรมดาเนาะมันก็ต้อง
เออคุณ บายหัวบายหางได้
บายได้น้องว่าควายเป็นหยังจะบายบ่ได้
เฮ้าน่ะวะ กันผู้อื่น
เจ้าของเขาบายได้อยู่แต่ว่าเจ้ามันท่านมันบายบ่ได้แล้ว
ถ้าได้จักคนใดล่ะเนาะ
แม่มันได้สักหุ่นอยู่ตรงนี้
เจ้า
โอ้ยคุณกินนาก็ดี
แทงเข้าก็คือตัวละ
เออแห้งเบิด
แห้งแล้งแต่ลูกมันได้บักเถิกกันเด้เอาเป็นงูเถิกบ่ควายเถิกบ่โอ้มันควายแม่เนาะนั่นเนาะ
กล้วยแม่
บ่มันเถิกอันเถิกคนละตัว
กล้วยเถอะกล้วยแม่นี่ลูกนี่เอานี่
อืม เวลาจะสมเจ้าใส่ พอพันธุ์บ่
พอมันส้มกัน
โอ้สมสมใส่พอ
สมกันก็กล้วยบ้านอื่นกล้วยหมองอื่นก็มีเขาก็เที่ยวไหลมา
โอ้มามาหากันก็สมนำกัน
แลนมาเชื่องกัน
แนวอันแนวเดียว
เข้าไปเข้าไปล่างเขามันก็แลนมาเชื่องกันแมันบ่
แต่ว่าแต่ว่าอย่าเอาแนวเดียวใส่กันเด้แนวเดียวใส่กันนี่บ่ใหญ่เด้ควาย
อันนั้นละแต่ว่าเขาว่ามันจะ หย่อลงจักหน่อย
เออมันสิหย่อลง
ถ้าผมว่าจะเสียค่าสมส่วนแล้วมันพันเป็นพันอยู่เนาะ
แม่นแล้ว มันเป็นพันอยู่
เป็นพันบ่เหรอ
แต่ว่ามันหันได้ดีเด้ละบาดนี่
เออพันอยู่เด้ แต่ว่าลูกมันได้ดี
ลูกมันงามแม่นแล้วมันก็สมเงินพันอยู่เด้
อืมยาน้ำเจ้าพี่เลย
อืม
โอ้ย
ตัดสินใจเด้อผู้สิซื้อก็ได้ผู้สิขายก็สิขายแล้ว
เออมันมันเดินพอเอาอยู่พอ
ไปทำยังไงบัญชาการ
อ่า
พอเอาอยู่หรอก
ก็เจ้าสู่อีว่าคน คนนี้
สู้ได้
ตีไม่ได้ลุงคนว่าสันคนหลุดให้อยู่มหอดแสนคนหลุดให้อยู่ดอก
อืม เออ รถอยู่
อันว่าหมื่น
คันแม่นอันคันแม่น
อันว่าสิบเก้าสิบห้าแต่เพิ่นจังไดเพิ่นก็ว่าขายน่ะนะ เฮ็ดจังไดก็ว่าขายพร้อมว่าซั่น
อันไก่เก้าสิบห้านั่นขาย
ผมละ อาก็ไปคุยกันไม่ได้ลุง
เจ้าห้องไว้แสนหนึ่งรถอยู่ร้อยสองร้อยนี่ล่ะค่าค่ารถ
พ่อ เออรถได้อยู่บางสองพันนี่รถให้อยู่
อืม สองร้อยเนาะ
แสนหนึ่งน่ะรถอยู่สองพันมันก็อยู่บางแปด
อืม ฮะ
นั่นละรถได้ซ้ำนั่นละ
ขายแปดหมื่นนึงบ่เลยนี่
คันแม่นอันอันนี้ที่นี่แม่นหลานทำที่มาเอานี่ก็สิรุดนี่
อืม
เออก็จะว่าให้เดียวกันหรืออะไรใส่กันพร้อมนี่นี่
ก็บ่แม่นหลานบ่ ก็บ่แม่นหลานก็บ่ได้ดินี่
เอ้ยบ่ได้ดี
เพิ่นสิลดให้อยู่แปดหมื่นบ่ ไว้เจ้าไปเอารถมาแก่เดี๋ยวนี้ดิก็สิขอซื้อก่อนเจ้าดิ
<laughs> ลดให้คนอยู่สองพัน
โอ้ย โอ้ยหันสองพันเนาะ
แสนหนึ่งเราลดให้อยู่สองพัน
อืม
มันก็สิยังเก้าสิบแปดท่อนตัว
เก้าสิบแปดนั่นล่ะได้สองพันเนาะ
เออจบ งามพร้อมเกิงคุณเกิงที่เลยล่ะนี่
โอ้ยก็งามเนาะ ลดลดสองสองพันสองร้อยสองพัน
เออแปลว่าเกิงเกิงวัดชแนลเลยล่ะเกิงข่อยเกิงเจ้าจบ
อืม ไปรถมา จะอยู่โดน
อื่นเศร้าจึงว่าเอาดอกขันไปถามไม่ได้เท่าก่อน
อืม
ยายก็
อืม
ยาย
โอ้
ยายลูกละ
เอ
ใช่ลูกเรา
อย่าลุงไปแล้ว
เออแม่นแล้ว
ของเจ้าของเงินเนาะ
เออเพิ่นเป็นเฮาเป็นผู้เลี้ยงซิเพิ่นเป็นผู้เอาเงินได้
เอาเลี้ยง ค่าขาย
นี่บ่
บับก่อนทุถุง
เออ
หา
ฝากธนาคารบับ
หาเพิ่นรถ นี่บ่
<laughs> นี่แหละเนาะเรื่อง
ว่าไง หาเพิ่นรถให้กว่าหัน
เอออืมว่าได้อัน
อืม เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันก็ได้ขายสิเนาะขายปีละเจ็ดแปดหมื่นปีละแสนสี่ก็ห้วยรายได้แต่ละ
เออเขาก็ได้อยู่ทำ
ค่อยคือเฮ็ดหญ้ากินเท่าไหร่
ปีแต่ปีนี่ เกี่ยวเอา
โอ้ยข่อยแห้งหัวจักว่าให้เขาว่าเจ้าแห้งดูห้วยกันออกไปพี่เลยเจ้าสิเลี้ยง
อืม ปานมักปักติ
ข่อยบ่เคยเกี่ยวให้มันกินจักเทีย ขันเกี่ยวคือเขาบางแน่นี่พี่ก็นี่อีก
อืม
ห้วยนี่ คัน
โอ้ยนี่
คันข่อยดูเกี่ยวหญ้าน่ะ
นี่ไม่ได้ดุหัวแล้วเดี๋ยวมาลามจังซี่เลยก็ได้ห่อข้าวกับน้ำมาก็มา
เฮ้ย
ลามนี่ก็กินไปได้นี่
ว่าแม่นบักเวทเพราะสิมาลาม จะง่วงมันยังพี่อยู่ มือเดียวลักเดียวข้ามาเพ้อเพ้อก็เอาไว้นี่เลยบ่เอาเขาเมีย
ตะเวทตะเวทแล้วปล่อยลงมันห่วยไปโลด
ยังขึ้นบ่เอาเมียเด้
ไว้แล้วขังไว้หั่น
นี่ครั้งนี้ปาน
ผูกไว้หั่นแล้วบ่มีคอกเด้พ่อใหญ่เวท
ปานประการบ่
ฟาร์มเคลื่อนที่เนาะของเรา
เออ
การจะเจ้า
รักเดียวเด้
เออลักเดียว
แต่ปานอย่างง่วงมันยังพี่
อ้วนอยู่ยังขายคือเก่าแล้ววะเราสิขายสองแสนห้าบ่แล้ววะ ไปพ่อใหญ่ตัดสินใจเด้อ